สวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะกับคลิปความรักของชาววันเสาร์นะคะ ชาววันเสาร์เนี่ย ก็ ลองพิจารณาดูนะคะว่าเราเป็นคนที่เกิดวันเสาร์หรือเปล่านะคะ ปกติเนี่ยถ้าเราเกิดเนี่ย ในช่วงเวลาที่มันตั้งแต่6โมงเช้าถึงเที่ยงคืนอันนี้ไม่มีปัญหา รู้ชัดว่าเป็นคนวันเสาร์ แต่ถ้ามันจะมีประเด็นคือคนที่เกิดหลังเที่ยงคืนแล้วมาชน6โมงเช้าของอีกวันเนี่ยตามโหราศาสตร์ไทยเนี่ยจะถือว่าเป็นวันเดิม แต่ทางโหราศาสตร์ตะวันตกคือปัดเป็นวันใหม่ไปเลย ในส่วนของช่องนี้ แนะนำว่าตอนคุณตั้งชื่อค่ะ ชื่อจริงอ่ะคุณอ้างอิงตามพื้นฐานคนเกิดวันอะไร ให้ไปยึดถือวันนั้นแล้วดู นึกออกไหมคะ เพราะคุณคือคนที่เกิดวันนั้น เพราะว่าหลักการในการตั้งชื่อแต่ละวันไม่เหมือนกัน แล้วก็เชื่อว่าค่อนข้างมีผลกับชีวิตพอสมควร เพราะฉะนั้นไปอ้างอิงจากวันนั้นแล้วดูได้นะคะ นี่เป็น EP ที่1ค่ะ จะมี EP ถัดไปหรือไม่ขึ้นอยู่กับทุกท่าน นี่คือการอ่านครั้งแรก หลายๆท่านที่เป็น subscriber ช่องนี้หรือดูช่องนี้มาแบบ นานพอสมควรคือหลักปีขึ้นไปอะไรเงี้ย ก็จะรู้ว่าไม่เคยอ่าน แบบวันเลย อันนี้คือการลองอ่านเพื่อให้ทุกคนลองดูค่ะ ลองดูรายการใหม่ของช่องเรา <laughs> ลองดูนะคะ เป็นอย่างไร ขอไพ่พลังงานหลักความรักความสัมพันธ์ของคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ EP แรกของเราเป็นยังไง มีไพ่เด็กถือดาบค่ะ ไพ่เด็กถือดาบเนี่ย มันเป็นในลักษณะ ความสัมพันธ์ที่อาจจะ มีความห่าง ต้องมีความห่างนะ คือมันอยู่ในภาวะการเฝ้าระวัง ซุ่มสังเกตการณ์หรือกำลัง จ้องมองดูชีวิตใครคนหนึ่งอยู่ ซึ่งชีวิตคนคนนั้นอาจจะเลิกกับคุณไปแล้ว หรือเป็นความสัมพันธ์ที่มันห่างกับคุณ ไปแล้ว หรือคุณกำลังจะเริ่มความสัมพันธ์ใหม่ แต่ที่แน่คุณเฝ้าระวัง คุณเฝ้ามองคนคนนี้อยู่ ไม่ว่าจะเป็นทางโซเชียล หรือว่าจะเป็นในชีวิตจริงก็แล้วแต่ แต่คุณกำลังสนใจคนคนนี้อยู่ นะคะ ขอไพ่ให้เรื่องราวความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยค่ะ เป็นยังไงวันเสาร์ มีไพ่สองเหรียญ มีไพ่ Tower คุณไปเฝ้ามองคนที่เลิกไปแล้วเหรอ ความสัมพันธ์นี้อาจจะ วนวนเวียนเวียนในชีวิตกันมานาน แต่เมื่อถึงจุดไคลแม็กซ์มันคือการที่แบบความสัมพันธ์นี้มันพัง เพราะว่ามันขาดความสนใจซึ่งกันและกัน ณเวลาหนึ่งอ่ะ พี่มองว่ามันมีการที่เหมือนแบบอยู่ในจุดอิ่มตัวนะ บางคนนะพัฒนาเป็นครอบครัวไปแล้ว หรือบางท่านเนี่ยพัฒนาประหนึ่งจะเป็นครอบครัวกันแล้ว คือมันซีมาก พ่อแม่รู้จักกัน คุณรู้จักญาติเขา ญาติเขารู้จักคุณ อะไรแบบเนี้ย คือมันไม่ใช่ความสัมพันธ์แค่กับคุณหรือเขา หรือถ้าเป็นเฉพาะคุณกับเขามันผูกพัน มันนาน มันสนิทสนม แต่ว่า ด้วยอะไรหลาย ๆ อย่างที่คนคนนึงเหมือนอาจจะต้องเป็นผู้แบกรับภาระความสัมพันธ์เพียงคนเดียวอะค่ะ มันเลยทำให้มีคนนึงเลือกที่จะตัดสินใจในการที่จะเท อีกคนนึงไป ไม่รู้ว่าคุณเป็นคนที่โดนเทหรือคุณเป็นคนที่เทนะ แต่ว่าหน้าไพ่ชัดเจนว่ามันมีคนโดนเทแน่ๆนะคะ แล้วส่วนหนึ่งที่เทอ่ะ มันเทเพราะว่าความน้อยใจ มันเทเพราะว่าเมื่อถึงเวลานึงก็ไม่ได้รับการเลือกสักที เทเพราะว่าผิดหวัง เทเพราะความเสียใจ เทเพราะว่าความสัมพันธ์มันไม่เป็น ไปอย่างที่มันควรจะเป็นนั่นเอง อ่ะ มาดูกัน ขอไพ่ให้ คนวันเสาร์คุณรู้สึกไงกับเขาคะ มันมีเรื่องความน้อยอกน้อยใจนะ บางท่านมีเรื่องของฐานะเข้ามาเกี่ยวข้องคือ บางท่านบางคนรวยรวยเลยอะรวยแบบเป็นเจ้าของธุรกิจ บางคนก็คือไม่พอคือไม่พอเลยอะไรเงี้ย มี High Priestess เข้ามา 10ถ้วย King ถ้วย 9ถ้วย Chariot แล้วก็ไพ่ Knight ถือเหรียญ พี่มองว่าความสัมพันธ์เนี้ย คนเกิดวันเสาร์คุณรู้อยู่แก่ใจว่ามันอาจจะไม่ใช่การเลิกรากันจริงๆ มันอาจจะเหมือนการกดปุ่ม pause เพราะว่าอย่างที่บอก เพราะว่าความสัมพันธ์นี้มันมีความผูกพัน แล้วมันมีการรู้จักคนรอบตัวกัน พ่อแม่รู้จักกัน เพื่อนคุณรู้จักกัน อยู่ในวงสังคมเดียวกัน เป็นความรู้จักที่รู้จักกันมานานนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วโอกาสในการที่จะกลับเข้ามามันมี เอาเคสแรกก่อน เคสแรกความสัมพันธ์นี้อาจจะเป็นไปในลักษณะที่ คุณชอบเขา คุณรู้อยู่แก่ใจเลยว่าคุณชอบเขา แล้วก็ แต่เป็นความสัมพันธ์ที่มันอาจจะพัฒนายาก เพราะคุณไม่มั่นใจว่าเขาชอบคุณไหมอะ ก่อนหน้านี้เขาอาจจะเป็นคนที่ดูชอบคุณมากๆ แต่เมื่อณเวลาเนี้ยคุณเริ่มไม่มั่นใจแล้วว่าไอ้การที่เขาชอบคุณมากๆนั้นน่ะ คุณเป็นหนึ่งใน choice ของเขาที่เขาชอบหรือเปล่า คือเขาทำแบบนี้กับทุกคนหรือเปล่า หรือทำเฉพาะคุณ หรือก็ชอบแบบนี้กับคนอื่นๆด้วย อะไรแบบเนี้ย ไอ้จังหวะเวลาที่มันห่างหายกันไปอ่ะ แอบไปมีครอบครัวหรือเปล่า แอบไปมีคนใหม่แล้วหรือเปล่า ระแวง ระแวงไปหมดเลย มันถึงต้องสังเกตการณ์ มันถึงต้องพยายามดู มันถึงบางท่านอะห่างกันด้วยระยะทางด้วยอะค่ะ ไม่ใช่แค่แบบมีปัญหาในเรื่องของทัศนคติ ความแตกต่างเรื่องฐานะ บางคนศาสนาเป็นตัวแปร ศีลไม่เสมอกันด้วย แล้วก็เป็นลักษณะของความเชื่อ มีเรื่องของขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมอะ เข้ามาเกี่ยวข้องศาสนา ด้วยอะไรด้วย มันเลยทำให้อะไรหลายๆอย่างของคุณทุลักทุเลในณเวลานั้น คุณรู้สึกว่า ถามว่าชอบไหม มันมีความชอบ มันมีความเอ็นดูอยู่ตรงนี้อะ แต่ว่า เขามีเราคนเดียวไหมเนี่ย อะไรประมาณนี้นะคะ ไหนดูสิ คุณยังคงถือความสัมพันธ์นั้นไว้อยู่ คุณยังคงมองว่ามันเป็น connection ที่มีค่านะ แต่เดาใจเขาไม่ถูกเลยอะ ขอไพ่ให้เขาแล้วเขารู้สึกไงกับคุณคะ คนวันเสาร์ ควีนถือดาบ The Star สี่เหรียญ สองดาบ พี่ว่าเขาว่าสับสนไม่ต่างกับคุณหรอก ห้าถ้วยนั่นไง แล้วก็ไพ่เจ็ดเหรียญ คนคนนี้เหมือนคนที่เขาดำเนินการทำอะไรบางอย่างลงไปแล้วยังรอดูผล คุณอาจ จะไม่ได้เริ่มดำเนินการอะไรหลังจากที่ติต่างมันมีการบล็อก มันมีการพังของความสัมพันธ์ลงไป มันยังไม่ได้มีการกลับมาปรับความเข้าใจหรือการเยียวยาอะไรใด ๆ เพราะว่ามันเหมือนมีคนไม่ให้โอกาส มันเหมือนมีคนเลือกที่จะอยู่ในพื้นที่อยู่ในกำแพงของตัวเอง เพราะว่าก่อนหน้านั้นมันมีคนสร้างกำแพงขึ้นมาก่อน เมื่อถึงจุดจุดหนึ่งที่คนคนหนึ่งอ่ะเหมือนมันแบบทลายกำแพงเข้าไปได้ อาจจะเป็นตัวเขาที่พอมันได้มีการทลายกำแพงเข้าไปอะไรเงี้ย แล้ว มันไม่ประสบความสำเร็จ คือเหมือนเขาได้ใจเรามาในระดับหนึ่ง เมื่อถึงจุดจุดหนึ่งเขาทำคืนเราบ้าง อะไรแบบนี้มันอาจจะเป็นลักษณะนั้นได้ หรือหน้าไพ่สลับกันได้นะทุกคน แต่ว่ามันมีความผิดหวัง มันมีความเสียใจ อยู่ตรงนี้แหละ แต่พี่เห็นว่ามันมีการบล็อกนะ ถ้าไม่บล็อกกันทางโซเชียลมันก็คือ การแบบเหมือนตัดแล้วทางความรู้สึก อะไรอย่างนี้ได้ด้วย แต่ว่า มันก็ไม่ได้ตัดได้100%มันก็ไม่ได้ตัดได้100%ยัง คงชั่งใจและยังคงมองอยู่ แต่อาจจะไม่มีการดำเนินการอะไร ในช่วงที่ผ่านมา แล้ว เพราะเขาก็ไม่รู้เขาจะทำไงความสัมพันธ์นี้ต่อไปดีก็ได้ แนวโน้มค่ะแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณนะวันเสาร์กับเขา มีไพ่เจ็ดถ้วย มีไพ่สามเหรียญ มีไพ่ Hierophant และมีไพ่ Temperance บอกเลยว่าความสัมพันธ์นี้ยังไงเดี๋ยวก็ได้มีโอกาสกลับมา บางท่านเนี่ยโอกาสที่จะได้กลับมาเจอกันมันช้าหน่อย เพราะว่า บางทีมันไม่สามารถสื่อสารกันทางโซเชียลหรือพูดกันทางโทรศัพท์ได้นะ มันไม่รู้เรื่องอะ่ะ มันเป็นไพ่เหมือนคนที่ต้องมาเจอหน้ากันอะ่ะ แล้วต้องมานั่งคุยนั่งเคลียร์ มานั่งปรับความเข้าใจและปรับสมดุลกันใหม่ ถึงจะคุยรู้เรื่อง มันเป็นลักษณะงั้น คือต้องเจอหน้ากัน ถึงจะคุยกันรู้เรื่อง ปรับความเข้าใจกันได้ มีเกณฑ์ได้กลับมาปรับความเข้าใจ ซึ่งอาจจะไม่ได้เกิดภายในช่วงเดือนนี้ อาจจะ 2-3 เดือนข้างหน้า แล้วแต่ เพราะนี่คือไพ่พลังงานโดยรวม นะคะ มันขึ้นอยู่กับความใจแข็งของคุณด้วย ความใจแข็งของเขาด้วย นะ ว่าจะให้โอกาสกันเมื่อไหร่ จะยอมใจอ่อนกันเมื่อไหร่นะคะ เขาต้องการให้ความสัมพันธ์นี้เป็นไปในทิศทางไหนคะ ก็อยากให้คุยแหละ ก็อยากให้คุย อยากให้คุย อยากให้สื่อสาร อยากให้คุย อยากให้สื่อสาร อยากได้รับความสัมพันธ์ อยากได้รับความสำคัญ คือบางทีเนี่ย การพูดคุย การสื่อสารระหว่างคุณกับเขาอะ มันไม่เป็นไป ในระนาบเดียวกันน่ะ คุณอาจจะมีความรู้สึกว่าพูดแค่นี้พอแล้ว แต่เขาอาจจะมีความรู้สึกว่า มันต้องมากกว่านี้สิ เพราะเรารู้จักกันมานาน อาจจะคาดหวังมากกว่านี้สำหรับคุณอาจจะมองว่าคุยกันแบบอ่ะ Happy Birthday ปีละครั้ง คือพอในการรักษาความสัมพันธ์ อันนี้หน้าไพ่สลับกันได้นะ แต่สำหรับเขาเขามีความรู้สึกว่าบ่อยกว่านั้นก็ได้นะ ถ้ายังอยากมีความสัมพันธ์นี้อยู่ เพราะว่า ความสัมพันธ์นี้มันพังเพราะว่า ขาดการดูแลเอาใจใส่แล้วละเลย มันเป็นแบบนั้น มันพังเพราะว่ามันไม่ได้พูดอะมีความรู้สึกมันพังเพราะว่ามันไม่ได้พูดกัน สื่อสารกันน้อย แล้วก็พอได้สื่อสารกันจริงๆก็ไม่ get the point นะคะ ไม่เข้าใจ พูดไม่ตรง ไม่ตรงเป้า ไม่ตรงจุดที่สมควรจะพูด เขาคุยกับคนอื่นไหมคะ 3ถ้วย 2ถ้วย คิงดาบ และไพ่6ถ้วย จากหน้าไพ่แล้วกับคนอื่นเนี่ยมันในลักษณะเพื่อนนะ แต่จริงๆคนที่เขายังอยากกลับมาพัฒนาความสัมพันธ์ก็คือคุณนั่นแหละ จริงๆคือคุยได้ไปเรื่อยๆอะแต่จริงๆแล้วมีความรู้สึกว่าอาจจะต้องเป็นคุณนะ คุณคนที่ณเวลานี้อาจจะแบบ ไม่อยากคุยกับเขาแล้วอยากตัดเขาแล้วแต่จริงๆคนที่เขาอยากคุยก็คือคุณน่ะไม่ใช่คนอื่นหรอก คนอื่นคือคุยแบบเป็นเพื่อนคุยอะไรไปแต่จริงๆคนที่เขาอยากคุยอยากกลับมาคุยด้วยอยากสื่อสารด้วยก็คือคุณ มีเกณฑ์จะได้ปรับความเข้าใจกันไหมคะ หรือได้ commitment แล้วแต่เลยไพ่ขึ้นอะไร Strength กลับมาแน่ๆบอกละ Strength 6เหรียญมีการให้อภัยมีการให้โอกาสมีการยกโทษให้ค่ะเพราะต่างคนเนี่ยพอเหมือนมันโตขึ้นแล้วมันมีความรู้สึกว่ามันสู้กันมามากละ อาจจะยอมแพ้ต่อทิฐิมานะแล้วก็กลับมาแบบเซตศูนย์กันใหม่นะคะเริ่มต้นความสัมพันธ์กันใหม่ มีโอกาสนั้นนะคนเกิดวันเสาร์คุณต้องเล็งจังหวะให้ดีๆพี่เมย์ว่า เขาอยากบอกอะไรกับคุณคะ หน้าไพ่เนี่ยความสัมพันธ์เนี้ยมันเกิดจากการไม่สม่ำเสมอจริงๆด้วยการที่มันมีคนใดคนหนึ่งอะ ติต่างเป็นคุณนะติต่างเป็นคุณไปก่อนนะคืออาจจะเข้าหาคนอื่น service คนอื่นได้แต่กับเขานี่อยากย่ายเลย อยากย่ายอีลุงตุงนางเลยไม่ได้มาดูแลไม่ได้มาสนใจอะไรแบบนี้คือมันเป็นความสัมพันธ์ที่มันต้องปัดอยากย่าย เพราะว่าไม่ได้สื่อสารกันนานนะคะจะต้องดูแลเขาอยากให้คุณดูแลเขาหน่อยคุยกับเขาหน่อยสื่อสารเขาหน่อย ในฐานะเพื่อนพี่น้องก็ได้นะ คนคนนี้อาจจะแบบไม่เป็นไรแค่นี้ก็ได้รู้ว่ายุ่งรู้ว่าลำบากรู้ว่าอาจจะยังไม่อินหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ว่า แค่นี้ก็ได้อะไรแบบนี้คนของคุณอาจจะไม่ได้ต้องการแบบต้องคอมมิตเมนต์เท่านั้นต้องอะไรเท่านั้นอะไรแบบเนี้ย จริงๆเขาก็มักน้อยในระดับหนึ่งแหละถ้าเทียบกับความรู้สึกที่มันมีนะ ไหนดูซิไพ่อยากบอกอะไรคะ ความสัมพันธ์เนี้ยบางอย่างสิ่งที่ได้กระทำลงไปอ่ะ การที่ ทิ้งไป การที่เป็นคนโดนทิ้งหรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะมันเกิดมาจากความสัมพันธ์ที่รู้สึกว่าต่อให้พัฒนาเท่าไหร่มันก็ไม่ถึงอ่ะ มันถึงมีคนคนนึงเลือกที่จะ move on หันหลังเดินจากมา นั่นคือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอก เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์นี้ถ้าแก้ได้นะคะสังเกตให้ดีค่ะแล้วแก้ที่การดูแลเอาใจใส่แค่นั้นเอง เพราะว่ามันผิดที่น้อยใจอ่ะ มีคนคนนึงน้อยใจเพราะว่ามันเหมือนแบบไม่ได้รับการดูแลเอาใจใส่ให้อะไรก็ไม่สนใจแล้วก็ไม่อินเลย นะคะสำหรับคนที่มาส่องชาววันเสาร์นะแล้วก็ชาววันเสาร์เองพี่ไม่รู้ว่านี่หน้าไพ่ใครแต่ว่าอ่านให้แล้วก็บอกให้แล้วว่าปัญหาในความสัมพันธ์นี้เป็นอย่างไรขอให้นำไปแก้นำไปปรับใช้แล้วขอให้มันดีขึ้นและนี่คือการอ่านดวงแบบวันครั้งแรกของช่องนี้นะคะขอบคุณที่รับชมมาถึงตอนนี้นะคะขอบคุณสำหรับการกด subscribe กดไลค์คอมเมนต์อย่าลืมกดกระดิ่งพี่ลงคลิปได้ดูก่อนใครนะคะรายละเอียดการดูดวงส่วนตัวมุมบนขวามือเลยค่ะแอดไลน์มานะคะเดี๋ยวดูให้นะคะวันนี้ไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ